โฮมโปรนี้เป็นบริษัทที่ดีนะครับ มีการลดทุนในหลายๆแบบรวมถึงการเอาของมาขาย จากนู่นนี่นั่นนะครับ ซึ่งจะช่วยลดในส่วนของต้นทุนและเพิ่มกำไรให้บริษัทมีการขยาย กิจการอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ตอนนี้จะมีคู่แข่งอย่าง Homework หรือแม้อะไรก็แล้วแต่ นะครับ แต่ว่า Home Pro ก็ยังทำการตลาดอย่างต่อเนื่อง มีการโฆษณากับ ในหลายด้านนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องไปลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งก็ รายละเอียดพวกนี้หาได้นะครับ จาก ไทย วี ไอ ดอท คอม ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับในนั้นจะมีข้อมูลรายละเอียดที่เยอะมาก ผมก็เข้าไปบ่อยนะครับ มาดูราคากันบ้างว่าราคาไหนคือราคาที่เหมาะสมจากไอ้ตารางเยอะแยะเขียวๆเหลืองๆส้มๆเนี่ย ซึ่งผมก็ทำไว้ให้แล้วนะครับ สีเขียวมากๆเนี่ยก็คือหุ้นตัวนี้ดี นะครับ ดีมากถึงขนาดว่าต้องกู้มาจิ้นมาลงเลย ก็คือกู้เงินมาลงได้เลย ถ้าเกิดได้ได้ราคาสีเขียวๆนะครับ ลองดูสีเขียวมีอะไรบ้าง ก็คือหกบาทห้าบาทเจ็ดบาท หกบาทก็คือ ต่ำกว่าเจ็ดบาทลงมาเนี่ยครับซัดได้เลยนะครับ ทุกราคาที่อยากได้ สีเขียวอ่อนลงมานิดนึงก็คือ การเน้นทุ่มน้ำหนักให้ได้มากหน่อย แล้วก็ควรพิจารณาแหล่งข้อมูลของรายได้เพิ่มขึ้นด้วย คือหมายความว่าไอ้สีเขียวอ่อนๆลงมานิดหน่อยก็คือประมาณแปดบาทเจ็ดบาทแถวๆนี้ครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยคือเราต้องคำนวณ จากรายได้ที่ ฟิกลงมากกว่านี้ ก็คือลงรายละเอียด detail มากกว่านี้นิดนึง หาข้อมูลให้มากขึ้นนะครับ ว่ามันชัวร์หรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไง นะครับ เพราะว่าแปดบาทเจ็ดบาทนี่แปดบาทเจ็ดบาทเกือบแปดบาทเนี่ยก็ยังเป็นราคาที่ ก็ยังดีอยู่นะครับ แต่ว่าต้องหาข้อมูลเพิ่มนิดนึง ส่วนสีเขียวอ่อนสุดเนี่ยก็คือลงทุนได้พอประมาณนะครับ ให้เดินตามตลาด อ่อนๆนี่คือเก้าบาท เก้าจุดห้า เก้าบาทนี่คือลงทุนได้นะครับ คือสามารถที่จะเริ่มลงทุนกับตัว Home Pro ได้เลย ถ้าเกิดราคาอยู่เก้าบาท เก้าจุดห้า หรือเก้าบาท เริ่มเก็บได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมดีนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสีน้ำตาล นะครับหรือสีส้มเนี่ยฮะ ก็คือลงทุนได้ปริมาณน้อยนะครับ ซึ่งในนี้ไม่มีเลยนะครับ เพราะราคามันจะโดดไปสูงมาก แล้วก็มีสี เริ่มเริ่มเริ่มส้มเข้มนะครับ ก็เริ่มลงทุนได้ปริมาณน้อยมากๆนะครับ ก็ไม่มีเลยเพราะว่าการไล่ราคาบนตารางนี้มันขึ้นไปโดดพอสมควร สีส้มจัดๆนี่ก็คือไม่ควรลงทุนใดๆในช่วงเวลานี้เลยนะครับ ก็คือสิบแปดบาท สิบหกบาท ยี่สิบสอง สิบเก้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสาม สิบเอ็ดบาท สิบสามบาท สิบเอ็ดบาท อะไรพวกนี้ครับ ไม่ควรลงทุนเลย ฉะนั้นผมแนะนำให้ดูตัวเขียวๆไว้ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขียวอ่อน เขียวเข้ม หรือเขียวจางๆ อะไรก็แล้วแต่ นะครับ ให้ดูไว้ สมมุติว่าเออเราต้องการ ปันผลที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นไหมฮะ สามเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่เปอร์เซ็นต์ คือบางทีเนี่ยผมจะดูตรงนี้ก่อน ผมต้องการดูปันผลก่อน ก่อนที่จะมาดูราคา นะครับ ซึ่งถ้าเอาจริงๆราคาตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ เก้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ถ้าจะดูจากตารางตรงนี้สิ่งที่ใกล้เคียงมากที่สุด ถ้าเกิดเราเราจะเล่นโฮมโปรนะครับ เราจะหลักๆจะลงทุนที่โฮมโปรแล้วก็คือดูที่ ราคาใกล้เคียง เก้าจุดเจ็ดห้า มากที่สุดก็คือแถว เก้าจุดห้า เก้า บาท แปด บาท เก้า บาท เก้าจุดห้า ก็คือมีราคาให้เล่นอยู่แค่ไม่มากครับ เก้าจุดห้า บาท เก้า บาท ซึ่งตัวโปรแกรมนี้ก็จะบอกว่าอ่ะ ถ้าให้ผมสรุปตอนนี้ก็คือ ถ้าเรามอง ว่ารายได้ที่จะรับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทเนี่ย มองในระดับกลางๆนะ ไม่เอ็นเอียงอะไรมาก สมมติว่าเป๊ะเนี่ย ไม่เกินบวกลบมากกว่านี้สักเท่าไหร่เนี่ย ราคาที่ควรจะเล่นก็คือ เก้าจุดห้า บาท นะครับ ไม่ใช่ เก้าจุดเจ็ดห้า ณ เวลาตอนนี้ นะครับ แต่ถ้ามองในแง่ร้ายเนี่ยว่าถ้าเกิดรายได้ไม่ออกถึงประมาณนี้ เออ เราก็ควรจะไปมองที่ราคา เก้า บาทแทน นะครับ มองในแง่ร้ายก็คือ เก้า บาท ควรจะซื้อแถว เก้า บาทนะครับ เพื่อเซฟไว้ก่อน อีกจุดห้านะครับ หรือมองที่ แปด บาทแทนเลยก็ได้อะไรประมาณนี้ นะครับ มองในแง่ดี ซึ่งราคาเนี่ยอาจจะไม่ลงมาแถวๆนี้แล้วก็ได้ นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยของเงินทุนที่กำลังไหลเข้า แล้วก็อีกหลายๆปัจจัยบนหน้ากระดานด้วย รวมถึงความต้องการของหุ้นตัวนี้ด้วยในช่วงเวลานี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องลองถามผู้รู้วิเคราะห์ลงไปอีกว่า เก้า บาทได้ไหม แปด บาทได้ไหมนะครับ อันนี้คือตัวที่สมมุติขึ้นมาเท่านั้นนะครับสำหรับตาราง Dividend Valuation Matrix นะครับ เก้า บาท สิบ บาทนะครับ ก็คงน่าจะพอเข้าใจในเบื้องต้นกันมากแล้ว ส่วนเรื่องที่ หุ้นที่ไม่มีราคานั้นเป็นด้วยเหตุ สองสาม อย่างนะครับ สมมติว่า อาจจะเกิดปัญหานี้ขึ้น ซึ่งไม่ต้องตกใจนะครับ อย่าง True นะครับ รายได้ทั้งปีในอนาคตที่คาดว่าได้รับราคาเดียวกันเลย กดคำนวณราคาปุ๊บ ปุ๊บ ก็จะบอกว่าทั้งหมดเท่าไหร่ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะเห็นก็คือ ปันผลทั้งหมดศูนย์นะครับ ก็คือ True ไม่เคยปันผล เลยแม้แต่สักครั้งเดียว ตัวโปรแกรมนี้ก็เลยไม่สามารถที่คำนวณได้ เพราะว่ามันจะเอาเรื่องของปันผลมาคำนวณด้วยนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจไป หรือ อาจจะเป็นอีกกรณีหนึ่งอย่างเช่นของ Advance นะครับ Advance เนี่ยจริงๆแล้วเขาจะ มีเรื่องของการปันผลที่เป็นปันผลพิเศษออกมา ซึ่ง อัตราการปันผลเนี่ยเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเกินกำไรนั่นแหละครับ สมมติว่ากำไรปีล่าสุด หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท แต่ปันผลมาทั้งหมด หนึ่ง แปด หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ก็คือมีการปันผลพิเศษเกิดขึ้น ฉะนั้น ไอ้ราคาที่เกิดขึ้นตรงนี้คุณก็อาจจะต้องเผื่อ นะครับ เผื่อ margin of safety ลงไปอีก ในเรื่องของการปันผลพิเศษที่เกิดขึ้นมา ก็ประมาณนี้ครับ มีอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับ ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลย เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้นะครับ ถึงวิธีการใช้งานต่างๆ อันนี้ก็คงเป็นวิธีการใช้งานเบื้องต้นสำหรับตาราง Dividend Valuation Matrix ครับ